ทองม้วนไปอาบน้ำไม่อาบหรือเรานี่เลยทุกตัวมึงเลยวันเร็ว เออไปมาเร็ว อุ้ยเชียดอุ้ยขนาดเชียดอุ้ยคนลุกสู้เลยอุ้ย เล่นี้กี่เปล่แล้วทองม้วนฮะทองม้วนนี่เล่นี้นี่นี่ที่ทองม้วนทำปีเด็กเดียวทำนะม้วน ม้วน อาบน้ำแล้วไม่ ไปไป ไป อุ้ย อุ้ยเราเอาแล้วแล้วทองม้วน นี่นี่มันเกี่ยวเนื้อติดเลยเนาะ โอ้ยโอ้ยไม่อยากอาบกลับบ้านไปเลยไปไม่อาบแล้วไปกลับบ้านไปเลยอือลำคาญ แล้วถึงมาทำไรเร็วโบกิ้วเร็วอ่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมา โอ้ย เฮ้ยโหโห โห โห แล้วกันนะไอ้เหี้ย